คอนเทนต์เนี่ยต้องทำทุกวัน ขายของเนี่ยต้องทำทุกวัน โอเค เดี๋ยววันนี้ทำอะไรคะ ผัดตะไคร้ น้ำมัน อ่า มา ต่อด้วยอะไรคะ คุณนาย
ทีเดียวเลย
นี่นะคะปรุงไว้เรียบร้อยเลยนะคะ ตะไคร้ซอยนะ แล้วก็พริกไทยดำกระเทียมเนาะ ผัดทีเดียวเลยนะโอ้โห
อืมปรุงเลย
ฟาด
เอาเลย อืม
อ่า ปรุงอะไรไปมั่งคะ พากเสียงหน่อย
น้ำมัน น้ำมันหอยหน่อย
อ่าน้ำมันหอยหน่อย
น้ำปลา
อ่า น้ำปลา
แล้วพวกนี้เป็นอะไรเนี่ย ซอสเหรอ
ซอสซีอิ๊วขาว
อ่าใส่ใส่ไป เดี๋ยวรอชิมเลยทีเดียว
ทำอะไรอย่าไปคิดมาก
อืม
ดูความแข็งแรงเดี๋ยวคนถามว่ากูไม่แข็งแรง ดูสิ มึงตื่นแต่ตีสี่มึงแข็งนะมึงตื่นแต่ตีสี่แข็งแรงไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่กูร่อนด้วยเนี่ยแข็งแรงมาเนี่ย
สุกแล้วเหรอโอ้ยดูนะเมนูนี้นะ
โห
เมนูนี้กับแกล้มอย่างดีเลยนะพริกไทยดำเน้น
เบียร์นี่นะพริกดูนะคะ อ่ามา
เอาใบตองกรองหน่อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยคนทำอาหารเป็น เอากระดกดิกระดก กระดก
กระดกอะไร กระดกก่อนเยี่ยมง่ายเหมือนกันเลย
อืม ช้างต้องมาแล้วพรีเซนเตอร์ปีนี้ อ่า
โอเคค่ะ
อือหือ
ผัดตะไคร้ค่ะ ยังไงคะ
ง่ายมาก
อร่อย
ง่ายแล้วอร่อย
ดีงามพระรามนี่จ้ะ
อืม
โอเค เจอกันนะคะ ครัวหน้าบานค่ะ แต่เมนูไหนที่แบบไม่มีในเมนูนะ และอยากจะกินเสริมนะ บอกก่อนนะ ไม่ให้มาถึงแล้วสั่งเลย โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ